อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเก๋าจับหลัก X เข้าใจคำว่าความหมายคำว่าเก๋าจับหลัก X ไหมหรือจิก X นี่พอทราบไหมฮะว่าคืออะไร
ล้านหนึ่งไหม X ใช่ไหม
จิก1 ล้านก็คือจิกแปะ จิกแปะบวงก็คือ1 ล้าน
ค่ะ
จิก X ก็คือ100 ล้าน
ค่ะ
นะครับหนึ่งวงกลมเนี่ยก็คือจิก X
อ่า
เท่ากับ100 ล้าน
ค่ะ
ในนี้เนี่ยมีทั้งหมด96ดวง
ค่ะ50
ตรงนี้เนี่ยสื่อความหมายหรือบ่งบอกว่ามันเป็นรัศมีทั้งหมดเนี่ย 9,600 ล้านดวงที่อยู่รอบองค์กิมอ้อ
อืม
เป็นทั้งปวงอริยเทพเจ้าเซียนและมนุษย์อย่างพวกเรา คนที่มาเดินสายนี้ได้ก็คือเป็นรัศมีส่วนหนึ่งอาจจะอยู่ขอบๆหน่อย
อืมค่ะ
นะฮะที่ท่านส่งให้มาเป็นโลกมนุษย์มาสร้างโลก แล้วหลงเลอหลงติดกิเลส จึงมีเกิดศาสนาให้โปรด ให้เข้าถึง แล้วเพื่อจะได้ ดึงกลับไปอยู่ในรัศมีของท่าน
อืม
ณ ปัจจุบันเนี่ยโลกมนุษย์เรามีอยู่ประมาณ 7,000 กว่าล้านคน จะถึง 9,600 ล้านหรือเปล่าไม่รู้ ห้องเก๋าจับหลักเอ็กเนี่ยมีสองฝั่ง นะฮะเหมือนกัน แต่ด้วยการเวลามันผ่านไปหาคนที่จะมาบูรณะเนี่ยเรื่องยากเพราะจะให้คงอนุรักษ์แบบเดิม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ แต่อะไรก็ยากเพราะงบประมาณ
อืม
นะครับเพราะโรงเจของเราที่นี่เนี่ยเราไม่มีงานอะไรเลยเราไม่ได้ขายไม่ได้ทำเครื่องรางให้เขาบูชานะครับ
มันเป็นหินนะคะเจก
มันเป็นปูนปั้นแล้วก็ปิดทองลงรักปิดทองฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มนะเริ่ม
ก็100 กว่าปีแล้วครับมันก็ต้อง
อืม
ไปตามกาลเวลา
เริ่มมาแล้ว